ถ่ายน้ำมันเครื่องต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องใช้กี่ลิตร ไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่คาแคร์ช่างก็บวกเพิ่มอีก มันจริงไหม ฟังคลิปนี้ให้จบ และจะได้ไม่ต้องจ่ายแพงกับน้ำมันเครื่องอีกต่อไป ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่ารถแต่ละคันน่ะมันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่เท่ากัน โดยทั่วไปรถขนาดเล็กและกลางนะครับจะใช้น้ำมันเครื่องประมาณ สี่ถึงแปด ลิตร ส่วนพวกรถขนาดใหญ่รถกระบะและซุปเปอร์คาร์จะใช้น้ำมันเครื่อง แปดถึงสิบสอง ลิตร หรือมากกว่านั้นนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องนะครับก็มีหลายประเภทต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งาน แต่หลักๆนะครับที่ใช้กันจะมีอยู่ สาม ตัว หนึ่ง น้ำมันเครื่องธรรมดา สอง น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์และ สาม น้ำมันเครื่องสังเคราะห์เจ้าพวกนี้มันจะแตกต่างกันที่ค่าความหนืดระยะการใช้งานและก็ราคานะครับราคาประมาณของน้ำมันเครื่องขนาดสี่ลิตรจะอยู่ประมาณ เก้าร้อยถึงสองพัน บาทนะครับก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนเลยนะครับแล้วไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับคาแคร์เขาบวกเพิ่มเยอะจริงไหมผมจะพูดตรงนี้ให้ชัดๆเลยนะครับว่าไม่จริงนะครับถ้าคุณมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับ WeCare ตอนนี้นะมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะตั้งใจฟังให้ดีโปรโมชั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทน้ำมันเครื่องเชลสี่ลิตรฟรีกรองน้ำมันและฟรีค่าแรงช่างและพิเศษสำหรับคนที่จองคิวเข้ามาก่อน หนึ่งร้อย ท่านแรกก็จะได้รับโปรแกรมฟื้นฟูสภาพรถ เก้า รายการฟรีกันไปเลยนะครับ หนึ่ง ตรวจเช็ครถยนต์ สามสิบ รายการฟรี สอง ล้างรถแบบ Premium ฟรีขัดรถขัดล้อขัดกระจกดูดฝุ่นในห้องผู้โดยสารเช็ดข้างในเอาพรมออกมาซักหรือจะให้เข้าใจง่ายก็คือทำความสะอาดให้ทุกจุดนะครับให้ฟรีๆเลยนะครับ สาม ทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับฟรี สี่ สตรีมช่องแอร์ฟรี ห้า พ่นฆ่าเชื้อห้องผู้โดยสารฟรี หก พ่นเคลือบสารป้องกันหนูและแมลงในห้องเครื่องและล้อฟรีและ เจ็ด ฟรีอีกเคลือบกระจกป้องกันน้ำเกาะ แปด เติมน้ำยาทำความสะอาดกระจกให้อีกฟรีและ เก้า เช็คลมยางและเติมลมยางไนโตรเจนฟรีคิดว่าคุ้มกันไหมครับถ้าคิดว่าคุ้มก็รีบจองคิวกันเข้ามาผ่านบ้านเขียวที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับตอนนี้ WeCare ของเรามีสองสาขานะครับคือสาขาบางนาและสาขานวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้ารีบกันหน่อยนะครับของดีๆไม่ได้มีเยอะและไม่ได้มากันบ่อยๆขอบคุณครับ